สวัสดีครับ ตอนนี้คุณพงศ์กำลังทดสอบระบบการพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ด้วยน้ำยาที่ผ่านมาตรฐานอย.นะครับ สามารถที่จะเข้าตา เข้าจมูกนะครับ ปลอดภัยนะครับ เป็นระบบควันละเอียดนะครับ
Okay.
อ่า จะมีอนุภาคลอยในอากาศได้ดีนะครับ สามารถจับกับเชื้อ ที่ร่องรอยอยู่รอบกายเรานะครับ กับเสื้อผ้านะครับ กับจุดซ่อน อาของร่างกายนะครับ สามารถที่จะสัมผัสได้ ละเอียดดีมากเลยครับ จุดดังกล่าวนี้ก็ทำ ไอ้ระบบการฆ่าเชื้อนะครับ หรือทำความสะอาดของ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะได้ประสิทธิภาพสูงนะครับ เนื่องจากเป็นควันมีความละเอียดสูงนะครับ อันนี้มัน น้ำยาของเราที่เราใช้นะครับ เป็นน้ำยา เป็นควันเย็นนะครับ ควันเย็นเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยสูง น้ำยาจะไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนนะครับ จะทำให้
Okay.
ประสิทธิภาพของน้ำยานั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ นี้เรามาดูนะครับว่าระบบการพ่นของเรานะครับ ก็จะทำเป็นเป็นอ่าเป็นระดับความสูงนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศนั้นตกลงพื้น อ่ามากจนเกินไปนะครับ สามารถเกิดแรงกระจาย ให้ได้สัดส่วนของสรีระของอมนุษย์ของเรานะครับ ของ บุคคลที่เข้ามาพ่นฆ่าเชื้อ เมื่อฆ่าเชื้อแล้วนะครับ ก็มาหมุนในนี้นะครับ อยู่สักประมาณ สามวินาทีถึงสิบวินาทีนะครับ ก็ออกจากตู้นี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามีคน พ่นคนต่อไปนะครับเชิญเลยครับ